สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆห้าคู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ดีๆกันนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม วี ไอ พี เมื่อคืนก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้ไว้เป็นบอลเต็งสองบินนะครับบินแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเปิดบ้านเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่ทีมเยือนแบงคอกยูไนเต็ดในราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูศูนย์นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับส่วนอีกหนึ่งบินที่ให้ไว้นะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอกับลูตันทาวน์นะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลในราคาสองลูกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสรุปแล้วนะครับบิน วี ไอ พี ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมยังมีกิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับคือแจก iPhone สิบห้า Pro Max ให้พี่ๆสิบสี่ เครื่องนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับทำตามเงื่อนไขนะครับแค่หนึ่งใบแดงเท่านั้นนะครับสมัครมาเป็นสมาชิกกับเรานะครับพี่ๆนะครับก็จะได้ลุ้นรับ iPhone สิบห้า Pro Max ไปใช้กันฟรีๆเลยนะครับและหนึ่งใบแดงของพี่ๆนะครับจะไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับเอาไปทำทุนต่อยอดกันในกลุ่มครอบครัวกลุ่มฟุตบอลของผมได้นะครับและในกลุ่มครอบครัวนะครับยังมีกิจกรรมประกันบินนะครับหรือกิจกรรมต่างๆอีกมากมายภายในกลุ่มนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับจะได้ตัวเน้นตัว V นะครับบอลชุดโครงการดีๆนะครับและผมยังรันบอลสดให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆห้าคู่เน้นๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านเจอกับไมนซ์ศูนย์ห้านะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดนะครับชนะสิบแปดเสมอสี่นะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต้มมีห้าสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนไมนซ์ศูนย์ห้านะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดนะครับชนะสองเสมอเก้าแพ้สิบเอ็ดนะครับแต้มมีสิบห้าแต้มอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเอาชนะไมนซ์ไปได้สามครั้งแพ้กับไมนซ์ไปสองครั้งนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับออกไปเยือนไมนซ์นะครับเอาชนะไมนซ์ได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับทำเงินจากไมนซ์ไปได้สามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปหนึ่งจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของไมนซ์กันบ้างนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับไมนซ์นะครับออกไปเยือนสตุตการ์ดนะครับแพ้กับสตุตการ์ดไป สาม ประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของไมนซ์นะครับทำเงินไป สอง นัดเสียไป สอง นัดนะครับจบเกมสูงไป หนึ่ง จบเกมต่ำไป สาม นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดห้า สอง นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สาม ลูกนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ เท่านะครับส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นลูคัสฮาราเดกี้นะครับส่วนสามแบ็กโฟใช้เป็นโยซิสสตานิสิตนะครับยูนาธานตานะปีเอโรอินคาปีนะครับส่วนสี่กองกลางใช้เป็นเยเรมี่ฟิมปงนะครับโรเบิร์ตอันดริกนะครับกรานิตชาก้านะครับอาเล็กกิมันโดนะครับส่วนสองกลางลูกใช้เป็นฟอเรนเวียนะครับอาร์มินอัตลี่นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นแพทริกชิกนะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนไมนซ์นะครับที่จะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโกใช้เป็นโรบินเซนเนอร์นะครับส่วนสามแบ็กโฟใช้เป็นดอมินิกคลอนนะครับเซฟฟานเดอร์เบิร์กนะครับโยชัวกาลาโวกี้นะครับส่วนสี่กองกลางใช้เป็นฟิลิปเอมเบเม่นะครับเลโอโดบาเรโลนะครับดาดิมบาริลี่นะครับ อันโตนี่กากี้นะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นจาจานกุต้านะครับราอิมโอนิซิโวนะครับกับอีแจซุงนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้ก่อนนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเลเวอร์คูเซ่นนะครับยังคงทำผลงานได้สมราคาทีมจ่าฝูงลีกนะครับช่วงหลังนะผลิตสกอร์อาจจะมี drop ลงไปบ้างนะครับแต่ก็ยังจัดอยู่นะครับในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับตอนนี้นะครับมีแต้มทิ้งห่างจ่าฝูงถึงแปดแต้มนะครับจึงมองว่าการเปิดบ้านในวันนี้นะครับคงจะเล่นกันแบบไร้ความกดดันเช่นนี้ยังไงก็ต้องมีแววถล่มคู่แข่งสูงแน่ๆนะครับอีกอย่างนะครับคู่แข่งในวันนี้คือไมนซ์นะครับทีมรองบ๊วยลีกนะครับที่ผลงานจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ย่ำแย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแม้ล่าสุดนะครับจะเอาชนะคู่แข่งได้ก็ตามนะครับแต่การออกไปเยือนทีมจ่าฝูงแบบนี้นะครับยังมองว่ามุมไหนก็รอแพ้กลับออกมาได้เลยนะครับผมขอฟันธงนะครับให้เลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะที่สามประตูต่อหนึ่งไม่ก็สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะไปลุยกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างโบโลญญ่านะครับเปิดบ้านเจอกับเวโรนานะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านโบโลญญ่านะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดนะครับชนะสิบสองเสมอเก้าแพ้สี่นะครับแต้มมีสี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่ห้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเวโรนานะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดนะครับชนะสี่เสมอแปดแพ้สิบสามนะครับแต้มมียี่สิบแต้มอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับโบโลญญ่านะครับเอาชนะเวโรนาไปได้สองนัดเสมอกันไปสองนัดนะครับแพ้ให้กับเวโรนาไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโบโลญญ่านะเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไปได้สองประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโบโลญญ่านะครับทำเงินจากเวโรนาไปได้สองนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของโบโลญญ่ากันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโบโลญญ่านะเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้สองประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของโบโลญญ่านะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเวโรนากันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเวโรนานะครับออกไปเยือนมอนซ่านะครับเสมอกับมอนซ่าไปศูนย์ประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเวโรนานะครับทำเงินไปสามนัดเจ๊าไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านโบโลญญ่าเป็นฝ่ายต่อหนึ่งช่วงตัวนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองขีดสองจุดห้า นะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ ห้าจุดสามแปด เท่านะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านโบโลญญ่านะครับที่จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นลูคัสโกรูปสกี้นะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นเซฟานพอร์ตนะครับแซมบูเคมมานะครับริคาโดคาราเฟโอลีนะครับวิกตอร์คริสเตนเซนนะครับส่วนหนึ่งกลางรับใช้เป็นโลมอยไฟเลอร์นะครับส่วนสี่กลางลุกใช้เป็นริคาโดออโซลินีนะครับโจวานนี่ฟาเบียนนะครับลูอิสเฟอร์กูสันนะครับอเล็กซิสเซแมงเกอร์นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นโจชัวเซิร์กซีนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมเยือนอย่างเวโรนานะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นลอเรนโซมอนติโปนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นเจ็คสันชาชูอานะครับชาเวลดาวีโดวิดนะครับจานจาโคโมมัตยานีนะครับฮวนกาเบานะครับส่วนสองกลางรับใช้เป็นออเดดูด้านะครับดานิซิวานะครับส่วนสามกลางรุกใช้เป็นโทมัสชูทอฟนะครับไมเคิลโฟโรนโซนะครับดาโกลาโซวิดนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นไทยานี่นอสลินนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนนะครับมั่นใจว่ายังไงนัดนี้โบโลญญ่านะครับก็ต้องเน้นสามแต้มแบบสุดๆแน่นอนนะครับเนื่องจากผลงานในชั่วโมงนี้กำลังบินสูงเป็นอย่างมากนะครับด้วยการคว้าชัยชนะมาสี่นัดซ้อนนะครับจนทำให้ล่าสุดนะครับมีแต้มเทียบเท่า top four นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าการเปิดบ้านในวันนี้นะครับพร้อมเดินหน้าบุกอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างเวโรนาผู้มาเยือนนะครับภาพรวมถือว่าย่ำแย่สมราคาทีมหนีตายนะครับถึงแม้จะเจ๊ากับคู่แข่งมาสองนัดรวดก็ตามนะแต่สิ่งที่แก้ไขไม่ได้เสียทีนะก็คือเกมรับนอกบ้านที่ซีซั่นนี้นะครับแพ้ไปมากถึงเก้าจากสิบสามนัดนะครับที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับยิงสู้คู่แข่งในวันนี้คือทีมที่กำลังลุ้นโควต้าไปเตะบอลถ้วยหูใหญ่นะครับของยุโรปในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับมองดูแล้วโอกาสแพ้ออกมาจากบ้านเขานะครับมีสูงมากๆนะครับวันนี้นะครับผมขอฟันธงนะครับให้โบโลญญ่านะครับชนะที่สองประตูศูนย์นะครับ คู่ต่อไปนะเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลโซเซดาดนะครับเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดนะครับชนะสิบเสมอสิบแพ้ห้านะครับแต้มมีสี่สิบแต้มอยู่อันดับที่หกนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างบียาร์เรอัลนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดนะครับชนะหกเสมอแปดแพ้สิบเอ็ดนะครับแต้มมียี่สิบหกแต้มอยู่อันดับที่สิบสามนะครับ ส่วนผลงานการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะครับเรอัลโซเซดาดนะครับเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ สาม นัดนะครับแพ้กับบียาร์เรอัลไป สอง นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเรอัลโซเซดาดนะครับออกไปเยือนบียาร์เรอัลนะครับเป็นเรอัลโซเซดาดนะครับที่เอาชนะไปได้ สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเรอัลโซเซดาดนะครับทำเงินจากบียาร์เรอัลไปได้ สาม นัดเสียไป สอง นัดนะครับจบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป สอง นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเรอัลโซเซดาดกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไป สี่ แพ้ไป หนึ่ง นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเรอัลโซเซดาดนะเปิดบ้านแพ้กับโอซาซูน่าไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเรอัลโซเซดาดนะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมต่ำไป ห้า นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของบียาร์เรอัลกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะบียาร์เรอัลนะครับออกไปเยือนอาราเบสนะครับเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของบียาร์เรอัลนะครับทำเงินไป สอง นัดเสียไป สาม นัดนะครับจบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป สอง นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า นะครับส่วนราคาใน เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสามห้า เท่านะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นอเล็กเลเมโนนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นจอห์นปาเคสโกนะครับอีกอร์ซูเบลดีอาร์นะครับโรแลงเลอนองมองนะครับคาบี้การันนะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นบราอิสเมนเดสนะครับมาตินซูบีเมนดี้นะครับมิเกลเมเรโนนะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นอังเดบาเลสเนเซียนะครับอังเดซิวานะครับแล้วก็อาเซนซาคายานนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนบียาร์เรอัลนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโกใช้เป็นฟิลิปยอร์เกนเซนนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นกิโก้เฟมิเนียนะครับราอูอาบิโอนะครับยอสันมอสเกล่านะครับอาเบโดโมเรโนนะครับส่วนสี่กองกลางใช้เป็นอิเลียดอาคามาสนะครับซานติโกเมนซ่านะครับฟองซิสโกรองแรงนะครับส่วนสองกองหน้านะครับใช้เป็นโคเซ่หลุยนะครับกับกอนซาโลกูเอเดสนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับค่อนข้างเห็นด้วยนะว่าเจ้าถิ่นแล้วโซเซดาดนะครับจะเปิดลังกินนิ่มนะครับแบบไม่มีปัญหานะครับแม้ช่วงหลังนะครับจะไม่ค่อยชนะใครในลีกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าศักยภาพของทีมกับการได้บู๊ในรังของตัวเองนะครับก็ถือว่านะเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้พวกเขาเหนือกว่าคู่แข่งพอสมควรเลยนะครับแถมล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกเอาชนะมาโยก้าไปได้สองประตูหนึ่งนะครับเรียกฟื้นคืนความมั่นใจกลับมาได้เยอะนะครับประกอบกับทีมเยือนอย่างบียาร์เรอัลนะครับที่สถานการณ์ในตารางก็ไม่ได้ดีมากเลยนะครับแถมสภาพความพร้อมของทีมนะครับก็เสียแกนหลักแทบจะทุกตำแหน่งนะครับทำให้ฟอร์มแกร่งนะครับจัดว่านะครับและลงแบบประคองตัวแทบทุกนัดนะครับนั่นทำให้ตลอดสามเกมท้ายในลีกจบเจ้าทั้งหมดนะครับนอกจากนี้นะครับสถิติการพบกันในหนล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็เป็นฝ่ายปราชัยคารังไปสามประตูศูนย์ชนิดสู้ไม่ได้นะครับฉะนั้นไม่แปลกนะที่ขอเทใจไปต่อนะฟันธงให้เรอัลโซเซดาดนะครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งไม่ก็สองประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อไปนะเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างเม็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของสองทีมนะครับเจ้าบ้านเม็ดนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดนะครับชนะสี่เสมอห้าแพ้สิบสามนะครับแต้มมีสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโอลิมปิกลียงนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดนะครับชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดนะครับแต้มมียี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับเม็ดนะครับเอาชนะโอลิมปิกลียงไปได้สองนัดนะครับเสมอกันไปสองนัดแพ้กับโอลิมปิกลียงไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนับเสมอกันไปหนึ่งประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนับเม็ดนับทำเงินจากโอลิมปิกลียงไปได้ทั้งห้านัดเลยนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเม็ดกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะเม็ดนะครับเปิดบ้านแพ้กับลอริยองไปสองประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเม็ดนะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของโอลิมปิกลียงกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโอลิมปิกลียงนะครับออกไปเยือนมองเปเรเย่นะครับเอาชนะมองเปเรเย่ไปได้สองประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของโอลิมปิกลียงนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับลียงเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดห้า หนึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับส่วนราคา หนึ่งเอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ สี่จุดสองแปด เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เท่านะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านเม็ดนะครับที่จะมาในระบบ ห้า สาม สอง นะครับโกใช้เป็นกูอิซ่านะครับส่วนห้าแบ็กโฟใช้เป็นเควินฟานเดอร์เฟนนะครับคริสเตอร์แอลเลนนะครับซาดิบูซาเน่นะครับอิสมาเอลตาโอเร่นะครับมัตเทเยอร์อูโดนะครับส่วนสอง สามกองกลางนะครับใช้เป็นดาลี่ยองยองนะครับโจเซฟเอ็นกูอีดี้นะครับรามินกามาร่านะครับส่วนสองกองหน้าใช้เป็นโยเอลอาโซโรนะครับกับจอร์จี้มิคาลดาวเซ่นะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนลียงนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นแอนโทนีโลเปสนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นคริสตันมาต้านะครับเจคโอเบียนนะครับอูเย่คาเลต้านะครับแคนนี่ไมแลนด์นะครับส่วนสามกองกลางนะใช้เป็นมายองกาเกเล่นะครับเนมันยามาติดนะครับโอเรลมองกาล่านะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นแอนเนสนัวมานะครับอเล็กซองลากาเซตนะครับยารานแซกรีนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับเม็ดนะครับทำผลงานบุกเสมอกับมักเซยนะครับที่เหลือผู้เล่นสิบคนตั้งแต่นาทีที่สามสิบเอ็ดไปหนึ่งประตูหนึ่งนะครับก่อนจะมาพลาดท่าให้กับมงปริเย่เละเทะสามประตูศูนย์นะครับแค่นาทีที่สามนะครับเม็ดนะครับนัดนี้พลาดท่าเสียประตูไปแล้วนะครับในส่วนเกมรุกนะครับแม้จะมีโอกาสไม่น้อยนะครับแต่มงปริเย่นะครับคือทีมที่เฉียบคมมากกว่านะครับด้านลียงนะครับเริ่มต้นซีซั่นมานะครับสิบสี่เกมแรกได้อย่างหายนะจริงๆนะครับชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับทว่าในลีกเอิงนะแปดเกมหลังนะครับระเบิดฟอร์มนะชนะหกเกมรวดนะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะนีสรองจ่าฝูงไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับ ในส่วนของเกมรับนัดนี้นะครับเล่นได้อย่างเหนียวแน่นมีวินัยนะครับตามฟอร์มลียงดูเฉียบขาดแน่นอนกว่าพอสมควรนะครับวันนี้นะครับผมฟันธงนะครับให้ลียงนะครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายนะครับไปลุยกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านลีดนะครับแข่งไปสามสิบสามนัดนะครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอหกแพ้หกนะครับแต้มมีหกสิบเก้าแต้มอยู่อันดับที่สองนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไปแล้วสามสิบสามนัดนะครับชนะยี่สิบห้าเสมอสามแพ้ห้านะครับแต้มมีเจ็ดสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับเอาชนะเลสเตอร์ไปได้หนึ่งนัดนะครับเสมอกันไปสองนัดแพ้ให้กับเลสเตอร์ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลีดออกไปเยือนเลสเตอร์นะครับเอาชนะเลสเตอร์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับทำเงินจากเลสเตอร์ไปได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมต่ำไปห้านะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของลีดยูไนเต็ดกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของลีดยูไนเต็ดนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับออกไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านลีดเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม นะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สามจุดสามสาม เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนนะครับบอกเลยว่าเจ้าถิ่นลีดช่วงนี้กำลังของขึ้นนะครับหลังจากคว้าชัยชนะรวดแปดเกมลีกที่ผ่านมานะครับโกย ยี่สิบสี่ คะแนนเต็มแบบจุกๆนะครับทะยานขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงปาดหน้าอีสวิททาวน์นะครับด้วยผลต่างประตูได้เสียที่เหนือกว่านะครับแถมตลอด แปด นัดดังกล่าวนะครับซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ สิบเก้า ประตูนะครับยิ่งแมตช์นี้นะครับได้บู๊ในรังของตัวเองนะครับยิ่งหายนะเรื่องความดุดันนะครับและคุณภาพไปได้เลยนะครับสอดคล้องกับทีมเยือนเลสเตอร์นะครับที่เพิ่งจะสะดุดเสียขวัญนะครับหลังเปิดรังปาชัยให้กับมิดเดิลสโบไปสองประตูหนึ่งนะครับขณะทีมเยือนอย่างสถานการณ์ในตารางก็ค่อนข้างลอยลำนะเพราะนำห่างคู่แข่งไปถึงเก้าคะแนนแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับหากพิจารณาจากเรทและภาพรวมนะผมขอฟันธงนะครับให้ลีดยูไนเต็ดในวันนี้นะครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆห้าคู่เน้นๆนะครับ พี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้มาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ